นี่ครับพี่น้องเนาะ เดินมาไกลมาหาอีกล็อกนะฮะ ตอนนี้มนก็มาเจอแล้ว เพราะเมื่อกี้ตอนยังไม่เจอมนก็ยังไม่ได้ถ่ายนะครับพี่น้อง มากับบ่าวปัง ไม่รู้ว่าบ่าวปังเจอหรือเปล่านะครับ เนี่ยฮะ อีกดอก โอ้โห อ่อนมากเลยครับ เดี๋ยวไปดูอีกที ว่าจะมีอีกกี่อันนะครับพี่น้อง นะครับพี่น้อง วันนี้มนกับบ่าวปังนะครับ ก็มาหาปลาไหลนะฮะ ตรงนี้นะฮะ ก็ตอนนี้มนปลาไหลก็พอกินแล้วนะครับ ได้พอสมควร เดี๋ยวมนจะพาพี่น้องไป เขาเรียกว่าอะไรอะ ไปเก็บผัก ผักอะไรนะ ยอดมะขามอ่อนนะครับ นั่นก็คือปูนิ่มนะครับ นี่ มันกำลัง เขาเรียกว่าอะไรอะ มันกำลังลอกคราบมันเนาะ นะครับพี่น้อง ก็เลยเยอะพอสมควรครับ แต่ว่าไม่เลยตัวใหญ่มากมายนะครับ แต่ก็กำลังพอดี กำลังพอได้กินนะครับพี่น้องครับ ไปครับ เราไปเอาผักแกงกันก่อน
ผมเข้าตากันวะนะ บอกว่า ชื่นชม
บ่าวปัง สวัสดีครับนะ
สวัสดีครับ
ก็ไปกันนะครับพี่น้อง มนก็คือขุดเหมือนกันสองคนนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็จะกลับบ้านกันแล้วครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราไปเอาผักอะไรนะ ยอดมะขามอ่อนนะครับ ไปต้มใส่ปลาไหลกันดีกว่าครับพี่น้อง ไปกันเลยครับ Let's go นะครับ นี่ครับ มาตามทางแล้วทีนี้มาเจอเห็ดหูหนู เห็ดหูหนูแดงครับ เอาปังหอม เตรียมเขาไม่ใส่ปลาไหล เขาบอกเป็นหนุ่มแล้ว เขาบอกว่าอายสาวกลัวมันคาวเพิ่น เดี๋ยวเราไปหลุมนี่แหละเที่ยงอ่ะ
ก็ตั้งแต่โหนกำนั่นจะมีทางลักนี่
ใช่ไหม ที่บ้านนี้ อันนั้น นั่น นั่นน่ะ เออ นั่นแหละ
อ้าว มันเคยก็มาเอานำอีกจ้า
มันก็มาเอาแหละมั้ง
เออ นี่จะไม่จงนมเลย อันไหน ไหน ไหน กินไหนไหน
โอ้ วิวสวยจังเลย เห็ดหูหนูออกตามไม้ล้ม ออกตามไม้ล้ม ตีนมันอย่าไปเอาหรอก ไม่ใช่น่ะ เห็ดหูหนูเนี่ยเขาจะผัดใส่ไก่หรือเปล่านะ ประเทศไทยเนี่ย ผัดไก่ผัดขิงอะไรเงี้ย เป็นแบบนี้ใช่ไหมพี่น้องเนาะ แต่อันนี้มันออกตามธรรมชาติครับ ไก่ผัดขิง เห็ดหูหนู เห็ดหูแมว
โอ้ กินเยอะก็มี
อันนั้น อันนั้นมาบัง
หาใน
เดี๋ยวบ่าวปังเขาบอกว่าเขาจะไปทำเมนูของเขาเองนะครับ เขาจะไปผัดยังไงเราก็ตามกันไปดูเลยนะ เนี่ย อันนี้ก็กินได้เนี่ย
เห็บหาน่ะ
เห็บหยาบ เห็บกระด้าง
เหนียวหน่อยเนี่ย
เหนียวก็ไม่เลยนะ สแปมอ่ะ มันมีเลยนะ โอ้ ตัวนี้ก็มีครับพี่น้อง แต่ว่ามันยังเล็กอยู่ อยู่ตามตอไม้นั่นเลยนะฮะพี่น้อง โอเคครับ เราไปดูกันว่าเราไปเอาผักมะขามอ่อนหรือว่ายังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน หรือว่าจะกลับบ้านเลยก็ยังไม่รู้นะครับ ป่าอีหลอก ที่มันแก่ก็จะไปให้หมูกินนะครับ อีหลอกที่เอา ก่อนจะไปขุดปลาไหลนะครับ เราก็มาตามทางแล้วก็มาหาอีหลอกที่มนบอกนะฮะ เดี๋ยวมนได้แค่อันเดียว แล้วก็เลยเอาอันแก่ๆ สองอัน เอาปังได้สองสามอัน เอาไปแกง แกงส้มก็แซ่บนะฮะ เอาก็เลยกันนั้น เอาเมื่อไหร่ม้วนล่ะ เมื่อเพราะนั้นก็พี่น้องเนาะ กลับบ้านกันแล้วครับ